สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาลาบปลาดอลลี่นะครับผม ลาบปลาอันดับแรกใส่น้ำมันนะครับ นี่น้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมครับ คั่วให้หอมนะครับ อันนี้ปลาดอลลี่คือปลาที่ผมต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตีเนื้อปลาให้แตกครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นปลาดอลลี่ที่แช่แข็ง คั่วไปสักพักแล้วก็ ปิดไฟ รอให้อุ่นนิดนึงนะครับ อันนี้สูตรเด็ดนะครับ หยอดเหล้าขาวไปนิดนึง อันนี้ข้าวคั่วนะครับ ใส่ลงไป นี่พริกป่นนะครับ แบบหยาบ อันนี้แป้งนัวนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย อันนี้น้ำมะนาวนะครับ อันนี้จะเป็นผักลาบนะครับ ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม เสร็จแล้วครับ แล้วก็ตักใส่จาน